สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมนี่ก็โพย ประจำของเรานะครับกูยเซราะกราวซึ่งแบบทีก็หลุดไปนานเหมือนกันนะครับพอหลุดนานเนี่ยเวลาเข้าก็เข้าแบบ2ตัวบ้าง3ตัวบ้างโป๊ะปะโป๊ะปะเหมือนกันมา แต่ก็เป็นหนึ่งโพยที่อยู่ยงคงกระพันนะครับแล้วก็มีสูตรคำนวณให้ด้วยสูตรคำนวณมา1ตัวนะครับ อันนี้ก็คือแบบ1กับ2มาอย่างน้อย1ตัวในงวดหน้านะครับ72ก็สวยนะมีชอบ72วันเนี้ย เอาจริงเลยชอบ72จริงชอบมากจริง ของกูยเซราะกราวนะครับวันนี้วิ่งบนวิ่งเน้น1กับ2เลยนะใน1กับ2เลยนะครับเราก็เอามาจับคู่กับตัวสูตรนะครับได้4 5 6เนาะกลายเป็นแบบ4 1 4 2นะ5 1 5 2 6 1 6 2นะครับแล้วชุด3ตัวนะครับจับ7ด้วยอันนี้ เป็น7 4 1นะเอา7เข้ามาจับใน7 4 1นะครับ4 6 1นะเนี่ยปนกันนะ4 6 2นะครับแล้วก็4 5 2ครับเลขสวยนะมีเลขสวยเหมือนกันนะทั้ง3ตัวเลยนะครับทั้งหมดนี่เลยนะครับ วิ่งล่างล่ะวิ่งล่างนะครับสูตรคำนวณได้เป็น7 1 7 2นะครับ8 1แล้วก็8 2อันนี้ก็คือภาพรวมของกูยเซราะกราวซึ่ง อันนี้ว่าเลขค่อนข้างสวยนะเนี่ยอันนี้เขาคือเขาเน้นว่าวิ่งว่าบนเนี่ยต้องมี1หรือ2มาแน่ๆนะครับต้องมี1หรือ2มาแน่ๆนะ อันนี้ก็คือ ประมาณนี้เลยล่างนะครับล่าง7 1 7 2 8 1 8 2นะครับผม น่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆนี่ก็คือภาพรวมของกูยเซราะกราวนะครับกูยเซราะกราวนะครับ มีเวลาเดี๋ยวเราดู อันอื่นที่มี ประมาณนี้ไหมนะมีเลขประมาณนี้ไหม4 1 4 2เนี่ย อย่างถ้าเกิดของเอาให้รวยเนาะเอาให้รวยเนี่ยมัน7 1 7 2 7 8 7 9นะมันก็จะชนเป็นเลขล่างของตัวนี้ไง7 1 7 2 7 1 7 2ประมาณนี้ไอ้ลองดูว่า อันไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับอย่างแอดนาบให้8หรือ9มาตัวนี่ก็อาจจะไม่ค่อยตรงกับ ในนี้นะครับในชุดบนนะนี่ก็คือชุดบนนะครับผม นะเช็คนิดนึงว่ามีโพยอะไรที่ให้ประมาณนี้บ้างนะครับจะได้มาเทียบกัน เดี๋ยวลองดูโพยในชุด3ตัวตัวนี้ก่อนที่แบบมา แรงมากๆมันชนไหมมันมี7 4 1ไหม ไม่มีนะ7 4 1 7 4 2ออกมาไม่มี7นะไม่มี7แล้วก็4 6 1 4 6 1 4 6 1 4 6 2 4 5 2 4 6 1 4 6 2 4 5 2เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยตรงมันจะไม่ตรงนะอันนี้ภาพรวมนะครับ ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับของกูยเซราะกราวนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนี่ ให้เห็นชัดๆเลยเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่เลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับขอให้รวยๆทุกท่านถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่วันที่1ถูกทุกอย่างเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม